ทุกคนเห็นอะไรที่ผมไหม ทำอะไรกับผมเนี่ย ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่นั่นนะก็ ผมมาอยู่ใน map Mega Slider กันอีกแล้วนะ หลังจากที่ part เมื่อวานเนี่ยก็ ก็ลงไม่แค่คลิปเดียวเองใช่ไหมอ่ะ แต่ว่าแต่ว่าอันนี้คือ แต่วันนี้มีคนขอมาอีกนะ ว่าแบบนี้มันเปลี่ยน skin ลูกบอลได้ด้วยนะ เนี่ยผมก็ไม่เคยรู้แบบนี้มาก่อนนะ เปลี่ยน skin ลูกลูกบอลได้นะ ใช่นะ แต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นฟักทองแล้วนะ ดูนะคุณผู้ชมโอ้นี่ อ๋อ hat over อะไรคือ hat over ไว้ นี่ครับอ้าวเดี๋ยว skin มันไม่เปลี่ยนเปลี่ยน
หูฟังอยู่ใส่
เออ เขากด reset เขาบอกเขากด reset ก่อนนะ
เล่นเกมตรงไหน
Pumpkin King นี่ไง
อืม ห้องตรงไหน หูฟังที่ไหน
บิน เนี่ยเออเอาสีไหนนะ
ขโมยหมด
สีนี้ไหม อุ้ย
ฟังอยู่ไหน
ไกลอยู่นะ
อยู่ในห้องพ่อหรือเปล่ามีไหม
เออ
เมื่อคืนพ่อเอาส่งแล้ว
นี่ครับดูลูกบอลผมกลายเป็น King Pumpkin Pumpkin King King แล้วนะ โอ้ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเอ้ย โอ้ยแอกแอกแอก
ปานำนำนอน
ไม่มันลงมันลงตรงนี้เลยอ่ะดูอ้าว ช่วงช่วงนี้ผมหายไปนานเพราะอะไรนะเพราะไม่มีอะไรทำนะ อัดคลิปก็น่าเบื่อ เอ้ยปิวปิวแรงมาก โอเคโอ้ยอุ้ยแอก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 อุ้ยอุ้ย อ้าวแล้วไงต่อ ไงต่อ อ๋อแล้วก็ลงตรงนี้เหรอ มันลงมันจะลงให้เราไหมเนี่ยเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลงได้เถอะทำไมมันไม่ทำไมมันไม่ลง ลงสิ ลงลงโอเค Oh my god my god dude stop man guys ดูครับดู สิ่งที่สำคัญที่สุด ดู อืม จะจะลงได้ไหมเนี่ย เอ้ย อุ้ย อุ้ยเอ้ยอุ้ยเปรียวไก่มาก ฮ่าฮ่าเราเล่นผ่านเลี้ยวเล่นผ่านเลี้ยว ต่อไปสีไหนดี สีนี้เออ กูกูชมแนะนำแนะนำชมพูมาเนี่ยมาใช่ไหมผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ เคยมีคนคอมเมนต์มาบอกว่า น้องเล่น เล่นสีชมพูไว้ให้ดูหน่อยได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ ก็เหยียบไปเลย นี่แล้วเราก็มาสีชมพูเรียบร้อยแล้วนะ แล้วโอ้โห โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเว้อ เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ มันมันขี้โกงนะเมื่อกี้ เออเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าพอดีเพราะ อี พี นี้ห้ามโกงทั้งนั้นนะ เออสีไหนแล้วอ่ะจำไม่ได้อ๋อสีชมพูโอเค อืม ดึบโอเคโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ้าว อีกแล้ว เออ มันทำไมมันหล่นง่ายจังเลย เออรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะถ้ารอบนี้ยังผ่านสีชมพูไม่ได้คือ ผมจะไปเล่นสีอื่นแล้วนะ มันผ่านไม่ได้จริงๆนะ
คุณแล้วไม่ทำที่เหลือมา
โอ้โห
ฮะ
พัมกิ้งคิง
ไม่ทำงานที่เหลือมา
คิงคิงคิงเอ้า ไม่ต้องเล่นแล้วสีชมพูโอ้โหแล้วดู
ทำเรียนต่อพรุ่งนี้เหรอ
เพื่อ ไม่ต้องเล่นแล้ว เอ้ยอีกด่านนึงน่าผ่านแล้วนะเอออยากลองดู เมื่อกี้มันผ่านไปเร็วมากเลยอย่างจนจบอ๋อห้ามข้างหน้าสุดไม่ต้องข้างหลังสุดเว้ย อ๋อถ้าถ้าข้างหน้าสุดคือมันจะตกมันจะตกเยอะไง ข้างหลังสุดจะได้ผลไหมเอ้ยข้างหลังสุดได้ผลโอเค โอเคอืดจุ๊บโอ้ย เออมันต้องข้างหลังสุดถ้าข้างหน้าสุดคือมันจะผ่านไม่ได้นะ
เก็บของเก็บของไว้ไว้ในใจกันเก็บใส่ปลาไว้เรียบร้อย
เดี๋ยวเฮ้ย อุ้ย มาเลยอุ้ยอุ้ยเกือบลงแล้ว เดี๋ยวนี่อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวโอ้โหมีแสงด้วย
นั่นน่ะเก็บตังค์ไว้เรียบร้อยแล้วไป
เอ้ยพัมกิ้งคิงมีแสงด้วยนะโอ้ยอุ้ยเกือบตกแล้วเกือบตก ปีวแอก อุ้ยแอก แล้วไงต่ออ๋อแล้วก็ลงตรงนี้ ดูครับเดี๋ยวโอ้ โอ้โหทะลุเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเป็นการโกงที่น่าโกงมากเอ้ยอุ้ย ดีใจด้วยนะเนี่ย อืม
ปานาน้ำ
โอ้ได้มาพัน point เลย ไม่จริง โอเค โอเคเราสีน้ำตาลดูมั้ง เออสีน้ำตาล part ที่แล้วก็เล่นแล้วนะ แต่แต่นี่ไม่รู้ว่าเล่นยังนะเออนั่นเล่นแล้วนะใช่ โอเคเฮ้ยชุบชุบอุ้ยอุ้ย stop dude oh my god guys so scary มันมีแสงด้วยนะ Pumpkin King
ปัน ลุกขึ้นไปนั่งบนโต๊ะที่ ปันว่าปัน
โอ้ยโอ้อา
ปันมั้
วุ่นวายมาก
เดี๋ยวกูตบเปรียกเขา
อะไรเนี่ยโอ้ กำลังจะอัดคลิปเลยเนี่ยมันก็มีใครมามาบ่นมาปวดป่วนอีกเนี่ย
กูนี่ไง
อ้าวพูดคำหยาบด้วย โอเค จุ๊บ จุ๊บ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  โอ้ยอุ้ย
พี่บ้าน
ลงตรงไหนนี่เย
มานี่
เยยโอ้ โอ้ลงตรงนี้เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยโย
มาช่วยยกไอ้นี่พอเสีย
ยัดโกเว
ปันว่ามันกำลังยัดคลิปมีคนมากวนวะ
โอ้ อุ้ย
พูดหยาบด้วย
โอ้ยลงเยอะมากอ่ะอุ้ยแรงเกินไปแล้วเปล่าเนี่ย อู้ อุ้ย
ตกตกอย่างไงเลยนี่ ห้ามไปนู้น
เจอถ้าใครอาจจะยังไม่ดู part ที่แล้วก็ สามารถไปดูได้นะแต่ว่า part นี้คือใช้ Pumpkin King นะ ก็ ก็ในสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะก็
กับต่อก่อนต่อก่อน
ก็อย่าลืมกดไลค์กด กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมไปเลยครับบ๊ายบาย
เชิญครับเชิญ
บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมหายไปนานจังเลย
บัตรตัวจริงเลย บัตรตัวจริง
ไม่รู้ครับบาย
โอ้ย